ประเด็นคืออย่างนี้ฮะ ไอ้เรื่องป่าทับลานเนี่ยคลิปผมสงสัยเพิ่งจะไวรัลมันก็ไปที่หมื่นกว่าก็เริ่มมีคอมเมนต์เข้ามา เอออย่างว่าแหละเขาก็คงไม่ได้ไม่ได้ฟังข่าวข่าวอะไร เดี๋ยวจะสรุปรวมให้เพราะเมื่อวานก็พูดในไลฟ์สดไปแต่ไม่ได้ทำคลิปจะลึกไว้ หนึ่งคือ สองจุดหก แสนไร่เนี่ยไม่ได้มีการจะไปตัดป่าใหม่ใดๆนะครับ ไม่ได้มีการไปเอาป่าที่มีต้นไม้อยู่ที่อยู่ใจกลางทับลานมาออกโฉนดออกสปกใดๆทั้งสิ้น เขาแค่จะทำการพิจารณาพื้นที่ที่มันเป็นกรณีพิพาท นะครับว่าคุณอยู่ตรงนี้มาก่อนหรือหลังประกาศอุทยาน อ่าแล้วประกาศอุทยานแล้วคุณลุกล้ำหรือไม่ นะครับมันรวมไปถึงที่ของกองทัพที่ราชการที่ราชพัสดุต่างๆด้วย จะพิจารณาทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่า สองจุดหก แสนไร่จะออกสปกทั้งหมด หนึ่งความเข้าใจคือไม่มีการออกสปกเพิ่มไม่มีการไปทำลายป่าเพิ่มใดๆสองคือสปกที่อยู่ที่มีเนี่ยจะตรวจสอบกัน ว่าถูกต้องไหมมีการลุกล้ำไหมแนวเดิมคือสุดท้ายมันตรวจสอบได้หมดแหละว่าก่อนหลังประกาศเนี่ยคุณลุกล้ำหรือไม่ลุกล้ำ ถูกไหม แค่นั้น ไม่ได้จะบอกว่า คือปัญหามีอยู่ สองจุดหก แสนแต่สมมุติว่าก่อนที่คุณจะประกาศอุทยานเนี่ยมันใช้อยู่แค่แสนเดียวที่ว่าแล้วเกินมาหนึ่ง หนึ่งแสนกว่า หนึ่งจุดหก แสน something เนี่ยเขาจะไปพิจารณาและตรงนี้แหละที่เขาจะยึดคืนเขาไม่ได้จะออกใหม่ ทั้งหมดสปก สองจุดหก แสนไร่ คนที่ปล่อย fake news ตั้งแต่วันเสาร์คือการปล่อย fake news อย่างน่ารังเกียจที่สุดของวงการ มีนักข่าวช่อง something เขาจะเตรียมทำข้อมูลตรงนี้โอเคมันอาจจะมีเรื่องที่รัฐบาลทำอะไรไม่ดีด้วยเขาบอกผมว่าผมอย่าเพิ่งไปชมเขาเพราะอาจจะมีข้อมูลที่ไม่ถูกใจผมผมบอกไม่เป็นไรขอให้ความจริงมาพูดคำพูดหนึ่งที่เขาพูดไว้นะครับ นักข่าวคือ gatekeeper ผู้รักษาผู้นำเสนอ ไม่ใช่ content creator ผมเป็น content creator ในเรื่องของการ แบกเพื่อไทย แต่ผมแบกด้วยข้อมูลด้วยแบกด้วยความจริงคุณไปหามาได้เลยมีบรรทัดไหนที่เขาประกาศว่าจะออกสปกทั้งหมดเอามาปะหน้าผมหน่อย เขาแค่บอกจะพิจารณา สองจุดหก แสนไร่ ไม่ได้จะประกาศสปกทั้งหมดขอบคุณครับ